สบายดี พี่น้องสุขูสุคนครับ มาขึ้นของอยู่นี่แหละอยู่ กรุงเทพ กรุงเทพกรีฑาซอยยี่สิบตัวนี้เนาะ
ยี่สิบอยู่ตรงขามมันแยก
เออไล่มาเลยเนาะไล่มาเลยเนาะ
อันนี้สามเจ็ด
ซอยสามเจ็ดพอเจอหมูโอ้โหหมูพ่อค้า ย่างแซ่บเลยครับ นุ่มขนาดเลยราคาราคาบ่แพงเด้ ที่ไปส่งของมาที่เห็น <laughs> มารอขึ้นของอยู่โรงงาน สิไปขอนแก่นครับก็เลย ซื้อหมู หมูย่างกินครับก้อนนั่นเอง ก้อนสีเอ็นขึ้นของครับหมูนั่งกินอยู่ เอ้ยพ่อค้ากัน ออกมวนๆครับ นี่แหละครับไผมา <laughs> มาโรงงานโรงงานไม่หยังก่อนอันนี้
โรงงานเห็นเครื่องใช้ไฟฟ้า
คือสายไฟฟ้าเด้อ เทียบกีท่าซอยสามเจ็ดเลยเนาะ เนี่ยหมูมาโอ้ยบ่ผิดหวังเด้อ บ่ผิดหวังข้อยกินแล้วแซ่บ ราคาธรรมดาเด้อปวดใส่ก็มีเด้อหนังก็มี ฮู้ยฮ้อนๆเด้อน้ำจิ้ม
มันบ่หมดไหม
น้ำจิ้มแซ่บเด้อน้ำจิ้ม ก็สิได้ก็สิได้เอาไปกินที่ขอนแก่นอีกครับฮอดพุ่นน่ะขอนแก่นจะไปขอนแก่นพอดีเอาไปกินนำทางพร้อมเนี่ยผม โอ้คักเด้อเจ้า เออน้ำจิ้มนี่น้ำจิ้มนี่ใช้ได้เลยเด้อน้ำจิ้ม
ย่างแบบใจเย็นบ่ได้เฝ้าลูกค้าเฝ้าเขาบ่เห็นน้ำเด้
ส้มๆจักหน่อย อืมนี่มาเด้อครับไผมานี่ก็ในซอยแหละเขามาในซอยน่ะหน้าโรงงานเฮ็ด
ธรรมดายำติดแก้วเลยด้วยนี่
ไฟฟ้าเลยมาเลยครับร้านมีร้านเดียวของเพิ่นอยู่นี่แหละมาโลด รถเข็นรถซาเล้งนี่เอาเขามาจัดเลยนี่เด้ รถจอดอยู่หน้าโรงงานนี่ล่ะ เขามาโลด ข้อยกินแล้วว่ามันแซ่บคักอยู่เด้อล่ะ เด้กิน <laughs> มามา บ่ผิดหวังแน่นอนการันตี <laughs> ข้อยไปชั่วโมงข้อยได้กินชั่วโมงนะหมูย่าง <laughs> มักเนาะ ก็ได้แซ่บก็สิ โปรโมทให้เด้อนี่ครับนี่
เข้าบัญชีเมียว่า
เข้ามาในซอยอะ
เวลาสแกนนะ
เออ ของเขาหมด
เพราะว่าสแกนเข้าบัญชีเมีย
ว่า
เงินสดเป็นก็ได้
ของเจ้าของนี่เนาะสแกนของเจ้าของนี่เนาะ
เอาเจ้าของเองเบิด
เออ
ย่างแบบใจเย็นบ่เปล่า
เอ อย่าง เอาบ่ฟ้าวเด้อ
บ่ต้องใช้ไฟแห้ง
เขาเจ้าจักหน่อยก็ทยอยมาพวกโรงงานเลิกเขาเจ้าก็ตึ้มจักหน่อย พวกขาจรนะครับพวกมาขึ้นของเลย การันตีให้เลยว่าแซ่บเพราะกินมาแล้วเมื่อกี้นี่
ไม่กินเยอะแบบนี้
เอาโลดเก็บโลดเดี๋ยวเอาไปกินฮอดขอนแก่นหมด <laughs> มันมันขึ้นเนาะเพื่อสิฮอดพุ่น ยากเด้อ
มันบ่เหนียวดอกหนังตัวเหนียวน่ะ
อืมแต่แต่มันนุ่มอยู่ข้อยยำให้ว่ามันนุ่มเนาะ
คันคันหนังตัว ย่างแห้งนั่นจังสิเหนียวคันคันเอาไว้โดน คันหนังตัวนุ่มนี่บ่ บ่เหนียว
อ่าพ้อกันใหม่ครับผมมาครับมาอุดหนุนเพิ่นเด้อ กดไลค์กดติดตามมานะครับกดไลค์กดแชร์เออมาแล้วมาแล้วลูกค้าเพิ่นมาแล้วครับ
เออลูกค้าประจำมาแล้ว ลูกค้าประจำมาแล้ว
บายครับ
ได้หวานในร้านวะ
กดไลค์กดแชร์ได้ด้วยครับเด้อ
ได้ที่บาทเนี่ยกัน ว่าเดี๋ยวเรียนน้ำ
คลิปหน้าว่ากันไหมครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เจ้าคือเรียนสินะ เรียนน้ำรถเหรอ เจ้าว่าเรียนน้ำโต